เนี่ย ถ้าเพื่อนๆต้องการเปิด sub ด้วยนะ ที่เพื่อนๆได้ถามนะ เออผมจะ sub ผมจะนี่ก็ต่อด้านนี้เลยครับผมนะ sub ด้านหลังแล้วก็เสียบรูนึงครับผม ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของ sub ก็ได้ครับผม แล้วก็เอามาเสียบรู input นะ input ด้านหลังของแท่นครับผม เอา parallel ออกนะฮะกด parallel ด้านหลังออกนะฮะไม่ต้องให้มัน balance ถึงกันนะฮะเพื่อนๆนะฮะ กด parallel ออกนะฮะ แล้วฝั่งนี้ก็ติดต่อ sub นะ18 นิ้ว 2 ดอก ตัวนี้กลางแหลมครับผม 15 นิ้วก็ได้ 12 นิ้วก็ได้นะฮะแต่ผมเนี่ยมี 12 นิ้วครับผม นะฮะ500 วัตต์ 12 นิ้วนะแหลมก็ 500 วัตต์นะ6 นิ้วครับผมแหลมเล่นแหลมจรวดนั่นแหละฮะที่นิยมกันนั่นแหละครับผม แต่เน้น ใช้ C คอมนะครับผมผมไม่ได้ใช้ network นะ ใช้ C คอมครับผม นะ ใช้ตัวต้านทานนั่นแหละครับผมไม่ให้ C เราขาดนั่นแหละครับผมนะ แล้วก็มาต่อแล้วก็มาปรับนะฮะแล้วก็มาปรับนะที่ mix แล้วก็ cross นะฮะอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มันดังซิบซิบนะฮะก็ ประมาณ 1.5 ครับผมนะฮะ C นะ 1.5 แบบซิบซิบฟังเพลงนุ่มๆนะฮะถ้าไม่ต้องการชนกับใครก็ซิบซิบอยู่บ้านก็ โอเคครับผม 1.5 เลยนะฮะ250 โวลต์นะ 1.5 UF นะใช้สีแดงๆนั่นแหละครับผมแบบ ใช้สีแดงนะฮะ กลมๆนะกลมๆยาวๆนะสีแดงนะก็จะแถมมากับ C บางค่ายนะฮะบางค่ายก็แถมมาแต่เราไปหาซื้อเอาครับผมไม่มีปัญหาแล้วครับผม
ชาวบ้านอยากให้ลูกได้พบ
นะ ถ้าชอบแบบ นะ ไม่มีปัญหาอะไรมากมายไม่ต้องเคลียร์ก็ network ครับผม แต่มันก็แพงครับผมนะฮะ network ก็ น้อยๆก็300 400ครับผม หลัก200 300นั่นแหละครับผม ถูกถูกสุดก็200 300แต่มันกั้นครับผมผมบอกตรงๆว่าถ้าเราเล่นเอามาต่อกลางแล้วกลางด้วยเนี่ยมันอั้นครับผม นะใช้เฉพาะเสียงแหลมนี่จะดีครับผมนะ เพื่อให้เสียงกลางเรามี mid ออกมาด้วยครับผมนะฮะบาง network มันอั้น mid นะเพื่อนๆมันอั้น mid ไม่ให้ mid ออกนะมันออกเป็นเสียงกลางกระดาษมากนะฮะผมว่ามันไม่ชอบผมมันไม่เพราะนะ แต่มันเพราะเวลาเราพูดไมค์ก็เพราะจริงๆครับผม network นะ ปรับง่ายนะเต้นใหม่ เนี่ยรูปลักษณ์ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆครับผมนะฮะสำหรับ ปรีแอม เนี่ย ปรีแอมแยกซับอิสระนะฮะเพื่อนๆครับผมนะฮะเอามาจัด นะคู่ดูครับผมกับ Power Amp DHV 3000 Full Bit นะฮะ
ไทยมองเห็นควายยังอิจฉามัน
สวยงามครับผม นะฮะ ตัวนี้กล่องเคสของ power แล้วแต่เราจะใช้เลยครับผมเพื่อนๆนะ จะชอบ4แถว2แถวนะ แต่ผมว่าผมชอบเฉียงๆแบบนี้นะฮะเวลาเราตั้งหลายๆมัน หลายๆแท่นผมว่ามันสวยดีแล้วก็ มันมีรูครับด้านหน้าครับผมเพื่อนๆนะฮะ เนี่ยมีรูระบายความร้อนนะด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมรูพุนไปหมดเลย ผมว่ามันเวลาเราเพราะว่าผมเอาพัดลม เป่าออกด้านหลังใช่ไหม มันจะดูด นะด้านหน้าเนี่ยครับผม มันจะดูดพัดลมมันจะดูดลม ไประบายความร้อนดีนะผมว่านะนี่ นะ มันถูกด้วยนะครับเพื่อนๆบอกตรงๆเลยว่าถูกราคาก็ถูกด้วยนะฮะ ราคาก็ พันนิดๆนะฮะเพื่อนตัวนี้16 นิ้วครับผม 5.2 ลึก 16 นิ้วครับผมนะ ความสูงนี่แหละความสูง 5.2 นะ ลึก 16 นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจในการประกอบก็เข้าไปดูคลิปศึกษาคลิปที่ผมได้ทำให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า นะมี ก็จำกัดในการลงคลิปครับผมนะยาวมาก มันก็มีปัญหานะ ไม่ค่อยมีคนดูนั่นแหละครับผม นะฮะ ยาวมากก็ไม่ค่อยมีคนดูแล้วก็ ไม่มีประโยชน์ครับผมเหมือนกับ คลิปไม่มีประโยชน์นั่นแหละครับผม <laughs> แต่มันมีประโยชน์ในสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการประกอบ power amp นะครับผม เนี่ย แต่ไม่มีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบ นะ คนที่ชอบแบบอื่นนั่นแหละครับผมแต่เพื่อนๆที่ชอบนะฮะตัวนี้มันต่อยอดได้นะผมลงไว้นะฮะ มันต่อยอดเป็นวิชาชีพได้ครับผมมันเป็นเฉพาะทางว่าง่ายๆเลยครับผมเนี่ย สายช่างนั่นแหละครับผมไม่ใช่ช่างมันสันไม่แคร์ฉันไม่แคร์นะ <laughs> สายช่างครับผมนะเพื่อนๆนะบอกตรงๆเลยว่าเนี่ยรูปลักษณ์ที่ผม แนะนำปรี และ PM ก็ราคาถูกนะฮะเพื่อนๆนะ PM ก็ราคาถูกนะฮะ 1,250 บาทนะ เปรียบเทียบแล้ว นะฮะ Power Amp ที่ประกอบก็ 11,500 บาทรวมแล้ว นะ ไม่เท่าไหร่ครับผม ถ้าเราต้องการแบบ มีตู้เสียงกลางครับผม เสียงกลางแหลมเป็นแบบ PV หรือตู้พลาสติกนะฮะ ตู้พลาสติกคู่หนึ่งก็ 3,500 ครับผม 12 นิ้ว นะฮะ 15 นิ้วก็อยู่ประมาณ 4,000 4,500 ครับผม นะมันก็ยังไม่ถึง 20,000 เลยครับ นะ เบาๆครับผมแต่ฟังได้นิ่มแน่นอนนะ สำหรับ ตู้ PV นะฮะ ตู้ PV 12 นิ้วครับผม ผมเคยซื้อมาอยู่ครับผมนะ มี เพื่อนๆขอซื้อไปต่อผมก็เลยปล่อยไปแล้วนะเสียงดีครับผม นะฮะตุ้มตุ้มตุ้มดีครับผมมันออกแบบ ไม่ใช่เสียงกลางกระดาษนะมันมีมิดออกมาด้วยครับผมผมชอบนะเวลาพูดไมค์ตุ้มตุ้มแบบ มันไม่แห้งนะเสียงแบบ ซิบซิบดีครับผม นะฮะ ถ้าฟังเพลงเนี่ยโอ้ในบ้านแบบเคลียร์มากครับผมนะฮะตู้ PV นะ คือพลาสติกนั่นแหละครับผม PV 12 นิ้วครับผมนะฮะ กลางแหลมในตัว นะฮะเสียงดีครับผมผมเคยซื้อมาฟังอยู่แต่เพื่อนๆได้ ขอซื้อต่อไปแล้วนะฮะคู่หนึ่ง แต่ตัวนี้ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะก็อาจจะยังไม่เคยเห็นคลิปผมลงนะฮะ นะ ที่คลิปประกอบนะฮะสอนในการประกอบ power amp นะฮะตัวนี้นะ ฮะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะฮะผมในการประกอบสอนประกอบนะฮะ ประกอบ power amp AB นี่แหละครับผมนะคลิปก็อาจจะไม่ค่อยยาวครับผม3 นาที 4 นาทีนะฮะเพื่อนๆแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปเพราะว่า ทำยาวไม่ได้ครับผมนะก็มี ข้อจำกัดอยู่นะครับผม แต่ตัวนี้ผมเอา preamp นะฮะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะนี่ นะเพื่อนๆสนใจตรงไหนนะแบบไหน นะฮะเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังครับผมนะฮะ ส่วน preamp แยกซับอิสระนะฮะ ที่เพื่อนๆได้ถามนะบางคนที่ถามว่าผมมีแท่นเดียวเนี่ยเหมือนกับที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ชมเลยแหละฮะ แท่นเดียว นี่ แท่นเดียวทำง่ายนะเราก็ เอาซับนี่แหละครับผม เนี่ยเราก็ซับต่อด้านหนึ่งครับผมนี่ นี่ แล้วก็ sub ต่อทางนี้เลยนะด้านหลังแล้วก็เสียบแจ็ค นะ 6.5 มิล เสียบเข้าช่องนี้เลยนะด้านหลังนะ channel ซ้าย นะกลางแหลมก็เอาเข้า channel ขวานะฮะเพื่อนๆนี่ เราก็ใช้ได้เลยครับผมต่อ Speakon ครับปั๊บเสียบ Speakon เข้าไปก็จบแล้วครับผมต่อง่ายๆนะเพื่อนๆไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยนะ เราก็ เปิดเป็นแรกอย่าเพิ่งเปิดจำนะแค่นั้นแหละฮะผมเปิดไว้สัก ให้เป็นดังก่อนนะ นี่ เปิดไว้สัก3 โมงก็ได้นะ3 โมงเช้า9 โมงเช้านั่นแหละ นี่ตัวนี้แล้วก็ เปิดไว้อย่าเพิ่งเปิดมากนะฮะผมบอกตรงๆเลยนะฮะ เวลา power เราเปิดอย่าเพิ่งเปิดมากครับผมไม่ใช่เปิดจำเลยนะ มันอาจจะปูปะมีปัญหาอะไรแบบบางอย่างมันก็จะได้ เบาทุเลาลงหน่อยนึง เปิดนิดนึงก่อนครับผมมีเสียงเข้าเรียบร้อย ซิบซิบซิบเสียงกลางแหลมเข้าเรียบร้อย เสียงเบส เข้าเรียบร้อยตุ้มตุ้มตุ้มนิดนิดแล้วก็หมุน volume ขึ้นตุ้มตุ้มตุ้มได้ครับผมนะฮะ อย่าเพิ่งไปเปิดจำที่แรกนะผมเห็นหลายท่านอยู่ เปิดจำที่แรกเขามั่นใจ power เขา แต่ไม่มั่นใจว่า แจ็คนะบางครั้งมันมีปัญหาไหมอะไรประมาณนี้ครับผม นี่มันจะมีปัญหาเข้าดอกลำโพงเรานะฮะ แต่เราค่อยๆเปิดก่อนนะฮะเพื่อนๆเทคนิคนี่ เปิดขึ้นมานิดนึงนะเพื่อให้ volume มันดังก่อนนะ แล้วค่อย พอมันดังเรียบร้อยแล้วค่อยเปิด volume ขึ้นอีกทีนึงนะฮะเพื่อนๆไม่ใช่เปิดจำทีเดียวนะพังอาจจะพังก็ได้นะบางชิ้นบางอย่างนะฮะ <laughs> นะ พอเราทดสอบครั้งแรกนั่นแหละผมที่ผมพูดนะฮะทดสอบครั้งแรกที่เราไม่เคย ใช้ pre-cross มาก่อนอะไรประมาณนี้ pre-cross รับ pre-cross ไปแล้ว นะฮะ เราก็เปิดปุ๊บอย่าเพิ่งเปิด volume เปิดให้ไฟสัญญาณ นะให้ไฟสัญญาณวิ่งครับผมนี่ ไฟสัญญาณมันจะวิ่งครับผมนี่ ฮะอย่าเพิ่งเปิด volume นะฮะเปิดสัญญาณเสียงให้ไฟสัญญาณมันวิ่งก่อนเลยอย่าเพิ่งเปิด volume ครับผม ก็ volume นี่แหละ นี่ volume พวกนี้อย่าเพิ่งเปิดจะปิดไว้ก่อนนะครับผม volume power amp ของเรานะให้ไฟสัญญาณเรา กระดิกวิ่ง ตามเสียงเพลง โอเคนะมันมาแล้ว นะเพลงเรามาแล้วค่อยๆเปิด volume ขึ้นนะ volume power นะฮะ พอเพลงเราสัญญาณมันมาแล้ว นะ แล้วก็ค่อยเปิด volume ขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะฮะเทคนิคนิดๆครับผมนะบางท่านบางคนเปิด power ก่อน นะบางครั้ง แจ็ค มันอาจขาดด้านในแต่เรายังไม่เข้าเรายังไม่เห็นนะบางครั้งมันเป็นเช่นนั้นครับผม นะไอ้แจ็คแบบ แจ็คไม้นั่นแหละครับผมที่ผมเคยบอกไว้มันหัวมันหลวม ถ้ามาหัวมันหลวมแหลมๆนะฮะถ้าหัวมันหลวมปุ๊บเนี่ยด้านในมันอาจขาดครับผม นะฮะด้านในมันอาจขาดนะฮะหัวแหลมๆนะ นะฮะหัวแหลมๆ เนี่ย นี่ เนี่ยหัวแหลมๆอย่างนี้ครับผมนี่ ถ้ามันหมุนได้เนี่ยด้านเนี่ยไอ้ตัวนี้หมุนได้นะนี่ เนี่ย มีปัญหาแน่นอนเนี่ยผมหมุนได้เนี่ย เนี่ย มันหมุนได้ทำไง กาวร้อนหยอด นี่ตรงดำๆเนี่ย กาวร้อนหยอดเลยให้มันติดนะ แล้วเราก็มิเตอร์วัดดู มันถึงไหมไม่มีปัญหาถ้ามันไม่ดังตีดๆเนี่ยถ้าเราเชื่อมตัวนี้แล้วก็วัดดู มันถึงตรงกลางไหม บางครั้งถ้าตรงนี้หมุนได้ไอ้แกนในเนี่ยมันจะขาดครับผม พอมันขาดแล้วถ้าเราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไปเตะอยู่กับกาว power เรามันอาจจะปั้วปะได้ครับผมนะ power เรามันอาจจะปั้วได้นะเพื่อนๆนะ อย่าเพิ่งหมุนจำอย่าเพิ่งหมุนนะ เปิด power ดูก่อนนะ power <laughs> เปิด mix เปิด pre นั่นแหละ pre cross นี่แหละ เปิด pre cross นี่แหละ นี่ เปิด pre ของเราดูก่อนให้มันมีไฟสัญญาณนะฮะ ให้มีไฟสัญญาณวิ่งก่อนนะ นี่ ให้มีไฟสัญญาณวิ่ง เนี่ย ไฟสัญญาณเราวิ่งเรียบร้อยแล้วค่อยมาเปิด กลางครับผมเสียงกลางแหลมเปิดเสียงกลางแหลมขึ้นดูซิบซิบตุ๊บตุ๊บ เปิดเบสครับผมตุ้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 มโอมดังดีก็ เราก็เปิดนั่นแหละครับผมหมุน ค่อยหมุนแรงดังค่อยดังแรงไม่มีปัญหานะฮะ เพื่อนๆครับผมนะ ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะฮะ เราจะชอบเสียงแบบไหน แล้วก็ปรับเลยครับผมนี่ เราก็ปรับเลยเราชอบ เบสหนัก ตัวนี้ master นะตัวชอบเบสหนัก ปรับความถี่เบส นี่ผมพูดถึงเรื่องเล่นแบบ sub ด้วยนะฮะ กลางแหลมตัวนี้ไม่ชัดแล้วก็หมุน และเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ อย่าลืมนะครับผมเคาะจอเคาะใจให้ผมบ้างนะครับ ในการรีวิว ปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับผมตัวนี้นะ ราคาค่าตัว 1,250 บาทครับผมนี่ตัวนี้นะครับผมตัวบนนะ ตัวบนนะไม่ใช่ตัวล่างนะครับผม ตัวบนครับผมนี่ตัวบน ตัวล่างนี้ผมประกอบให้ 11,500 บาทครับผม แต่ตัวนี้ 1,250 บาทแต่ยังมีโค้ดส่วนลดมีโค้ดส่งฟรีนะครับเพื่อนๆสำหรับ PM แยกซับอิสระครับผมนะฮะ นี่ สวยแค่ผมเอามาให้เพื่อนๆชมดูว่ามันสวยไหมสำหรับ ชุดเพื่อนๆที่เล่นแบบ หนึ่งแท่นครับผมนี่ เรามีหนึ่งแท่นนะ เพื่อนๆ ผมถึงเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าเออมันจะสวยไหมอะไรประมาณนี้นะ เนี่ย รูปลักษณ์เป็นเช่นไรนะฮะ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะก่อน เพื่อนๆจะ พิจารณาก่อนที่จะสั่งซื้อนั่นแหละ หรือก่อนที่จะอยากได้นะเอามายั่วกิเลสเพื่อนๆนิดหนึ่งครับผมนะเนี่ย ก็ประมาณนี้เดี๋ยว ดูเดี๋ยวผมจะทำ <laughs> เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ฟังครับผมนะ วันหลังวันหลังครับผม นะ อากาศมันร้อนครับผมนะมันถ้าเปิดมากเดี๋ยวเขาก็รำคาญนะมนุษย์สังคมนั่นแหละ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนครับผมนะ สำหรับ การรีวิวนะฮะ รีคอร์ดนะฮะในค่ำคืนนี้ครับผมนะฮะ